โอเคครับ สวัสดีครับพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามสัญญาครับที่จะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับ วิธีการทำเหยื่อนะครับ มีอยู่สี่ขั้นตอนของที่เป็นแนวคิดของผมและพ่อทำมาโดยตลอดนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ผมโพสต์ไปที่หน้า Facebook นะครับ อาจจะเห็นแล้วบางท่านอาจจะเห็นแล้วบางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ มันจะเป็นสี่ขั้นตอนก็คือว่ามันจะเป็นขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือจะเป็น ตัวเร่ง ตัวกิน ตัวกด แล้วก็ตัวดัน สี่แนวคิดนี้คือทดลองแล้วก็นำมาเรียบเรียงให้ อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เพราะว่า บางครั้งในการทำเหยื่อ บางท่านอาจจะอยู่ไม่ใช่ชลบุรีโซนแบบ โซนที่ผมอยู่เนาะโซนที่ผมอยู่มันจะมีเหยื่อที่เขาทำแข่งกันมากมาย แล้วมันก็จะเยอะแบบเยอะมากๆให้เราเลือกได้ แต่บางท่านอาจจะไม่มีนะ บางท่านอยู่ตามบ้านนอกหรือว่าตามโซนที่ว่าเขาไม่ค่อยได้ตกปลาทำเหยื่อขายก็ไม่ค่อยเยอะ บางเหยื่อบางตัว มันอาจจะไม่มีเหมือนฝั่งชลบุรีระยอง ผมก็เลยต้องมาให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ คือทำบทสรุป แนวคิดแล้วก็วิธีคิดที่พ่อผมทำแล้วก็ผมทำกับพ่อแล้วก็ทดลองมาแล้ว ว่าโอเคมันใช้ได้ ถ้าสมมติตัวไหนไม่มีเราก็หาที่บ้านของเราได้แทนได้ครับ ก็คือมันจะมีหลักการก็ มีสี่อย่าง คือตัวเร่ง ตัวกิน ตัวกด แล้วก็ตัวดัน เข้ามาขั้นตอนแรกนะครับ ถ้า ขั้นตอนแรกนี่คือ ตัวเร่ง ตัวเร่งนี่ผมหมายถึงเรื่อง กลิ่นนะครับ ตัวเร่งคือกลิ่นครับ ทุกอย่างที่เป็นกลิ่นหอม กลิ่นบูดหรือจะไม่ กลิ่นจะเบาหรือน้อยหรือแรงแล้วแต่ครับ ในการที่ว่าทำไมต้องเอากลิ่น ลองคิดกลับกันดูสิครับว่าถ้าไม่มีกลิ่น ปลาก็จะไม่ค่อยกิน ปลาก็จะไม่ค่อยเข้า ถ้าใครบอกว่าตกปลาไม่เน้นที่กลิ่น ไม่ใช่ครับ ตัวนี้คือเราจะหนักที่กลิ่นครับ ตกปลาทุกอย่างเน้นที่กลิ่น ตกปลากดก็ยังเป็นกลิ่น ตกปลานิลปลายี่สกเขาก็ยังนับเป็นเป็นกลิ่นนะครับ เพราะว่าตัวเหยื่อถ้าไม่มีกลิ่นเป็นไปไม่ได้ครับ วัตถุดิบบางตัวมันจะมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะตัวครับ ถ้า เราเน้นที่กลิ่น ก็คือมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขา กลิ่นช่วยอะไร ช่วยให้ปลาเข้าเร็วขึ้นครับ แต่เป็นประเภทที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนครับ ยิ่ง ถ้าเป็นโซนผมตกโซนชลบุรีใช่ปะโซนชลบุรีมันจะเป็นแบบว่าถ้าเราตกแถวอ่างชลบุรีระยองตะเพียนเขาจะเยอะ ถ้ากลิ่นหอมมากๆตะเพียนเข้าเร็วครับ แต่ถามว่าปลาเข้าเร็วไหมก็เข้าเร็วครับแต่ถ้าเข้า มันเป็นปลาที่เราอยากได้หรือเปล่าโอเคครับ เรื่องกินก็คือตัวเร่งนะครับ ของทุกอย่างที่ทำขึ้นมา มีกลิ่นทั้งหมดนะครับแล้วแต่ละกลิ่นเนี่ยจะช่วยให้ปลามันเข้าเร็วขึ้น <coughs> มาไล่กันที่ข้อที่สองเนาะข้อที่สองผมใช้เมื่อกี้จะเป็นตัวเร่งแล้วก็มาเป็นตัวกิน ตัวกินมันคืออะไรครับตัวกินก็คือว่า ตัวยำโลครับตัวกินเขาเรียกว่าตัวกิน ยำโลนี่เป็นตัวกินขนมปังก็เป็นตัวกินครับ เอ่อยำโลขนมปังใช่ไหม แล้วทีนี้ มันช่วยอะไรเหรอถามว่าถามว่ามันช่วยอะไรตัวกิน เทียบคนกับปลา คนยังกินมีหลายรสชาตินะครับ คนบางคนชอบเปรี้ยวชอบหวาน ชอบมันแล้วแต่นะครับ สำหรับผมผมเคยขายของเกี่ยวกับน้ำกาแฟบางคนเขาชอบกินหวานบางคนก็ชอบกินมัน บางคนชอบแบบขมๆไม่หวาน สำหรับการตกปลาก็จะเป็นลักษณะหลักการคล้ายๆกันครับ เราอยากตกปลาประเภท ปลาตะเพียนเราจะใช้หลักการก็คือเน้นหอมหวานครับ แต่ทีนี้ของที่ได้จากหอมหวานมาจากวัตถุดิบแบบไหน ไอตัวนี้เดี๋ยวผมจะจำแนกให้อีกเที่ยวหนึ่งก็คือคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ก็คืออันนี้ผมพูดคร่าวๆก็คือว่าตัวกินก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราผสม เขาจะมี ตัวที่ว่าให้รสชาติที่แตกต่างกันไปปลาก็จะกินรสชาติแตกต่างกันไปนะครับ เมื่อกี้ผมไล่ไปแล้วเนาะสองข้อตัวเร่งตัวกิน เหลือตัวกดตัวกดเกิดจากอะไรครับตัวกด ตัวนี้เกิดจาก การหมัก ที่ผมลงวิดีโอไว้คลิปข้างต้นนะครับ การหมักก็คือการหมักหัวหัวมะขวิด หรือจะหัวตาลหัวก้อยหัวลูกยอ ในการหมักพวกนี้ก็คือเราหมักเพื่อให้เป็นตัวกด เพื่อให้เป็นตัวกดทำไมถึงบอกว่าเป็นตัวกด ตัวกดก็คือตัวที่หมักแล้วมันจะมีเหมือนเชื้อที่เป็น ที่ทำให้เป็นเหมือนแอลกอฮอล์ได้นะครับบางคนก็คือใช้เหล้าใส่ลงไปเลยคือว่าให้มันติด พวกนี้มันจะมีสารเสพติดที่อยู่ใน ตัวเนื้อเหยื่อ การที่เราหมัก เนื้อผลไม้ทุกวันนี้คือการหมักคล้ายๆกับการหมักเหล้า มันจะมีเชื้อที่ทำให้มีตัวที่ทำให้เป็นสารเสพติดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคิดเรียกว่าเป็นตัวกด ต่อไปผมจะไล่ไปที่ตัวดันตัวดันนะครับตัวดันคืออะไรตัวดันก็คือว่า เป็นมะพร้าวเป็นสิ่งของที่ดันได้เป็นมะพร้าวลำคั่วพวกนี้ เขาดันเหยื่อได้นะครับ ทำไมต้องมีตัวดัน ในกรณีทำไมต้องมีตัวดันใช่ไหมครับ ตัวดันเนี้ย เขาใช้ในการทำให้เหยื่อแตกตัวเร็วครับ แต่ในการแตกตัวมันจะมี แตกต่างกันออกไปนะครับก็คือว่ามะพร้าว สังเกตง่ายๆมันจะมีสามอย่างมะพร้าวสด มะพร้าวอบมะพร้าวคั่ว ต่างกันออกไปนะครับการทำหน้าที่ของแต่ละอย่างก็จะต่างกันออกไปตามรูปแบบของเขาในการทำนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นง่ายๆก็คือถ้ามะพร้าวสดเขาจะไม่ลอยตัวครับ ถ้าคั่วกับมะพร้าวอบเขาจะลอยตัว หน้าที่ในการเรียกปลาหรือว่าดันเหยื่อก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่าคิดว่ามันจะใส่มะพร้าว ถึงจะกินไม่ใส่มะพร้าวไม่กินไม่ใช่ครับตัวนี้ไม่ใช่ก็คือในบางครั้งเราไปตกปลาเราต้องการตกปลานิล อย่างอ่างที่ผมตกแถวระยองชลบุรีคือตะเพียนเยอะใช่ไหมครับ พอตะเพียนเยอะ ถ้าไม่ใส่มะพร้าวไม่กิน กลายเป็นว่าถ้าเราใส่มะพร้าวเยอะ เราไม่สามารถแช่เหยื่อได้นานเพื่อรอให้ปลานิลมันมากินได้ดีขึ้น บางครั้งการตกปลานิลเราต้องรอให้เขาเข้ามา แต่เหยื่อของเราอาจจะโดนปลาตะเพียนเข้ามาก่อนก็คือตะเพียนเข้ามาลุม ถ้าปลานิลจะมาช้า แล้วก็ทีนี้ทำอย่างไรมันถึงจะได้ ช้ารอปลานิลได้ก็คือเราต้องปั้นเหยื่อให้แข็งขึ้น แน่นขึ้น แต่ถ้าเราไปใส่มะพร้าวเหยื่อเราจะแตกเร็วขึ้นมันจะไม่แข็งกลับกลายเป็นว่าเหยื่อเราแตกเร็วตะเพียนถึงเร็วปลานิลเราจะไม่ได้ ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยครับเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้จะน้อยลงครับ การที่ว่าเราใส่มะพร้าวไม่ใส่มะพร้าว ผมแนะนำให้ขึ้นไปอยู่ที่หน้างานครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงๆปลาเขาจะมีจังหวะที่เขากิน พื้นที่ที่เขากิน อ่ามันจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับมีสี่ข้อที่ผมทำกับพ่อแล้วก็ทดลองวิเคราะห์มาแล้วก็มาทำเป็น แพทออกมาเป็นหัวข้อให้นะครับก็คือมีตัวเร่งตัวเร่งก็คือจำง่ายๆของทุกอย่างจะใช้จากกลิ่นนะครับกลิ่นแบบไหนอย่างไร ช่วยแบบไหน แล้วก็มีอย่างนี้นี่คือกลิ่น อ่ากินเสร็จแล้วไปตัวกินตัวกินก็คือจะมีพวกเป็นเนื้อเหยื่อของเราตัวกินนี่เขาเรียกตัวกินครับ ตัวกินก็คือเป็นพวกหัวอาหารแยมโลขนมปังแต่รสชาติอะไรทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่อีกเที่ยวหนึ่งครับอยู่กับ ที่เราต้องการแล้วก็ตัวปลา ที่เราชนิดนั้นจะตก อ่าแล้วก็มาเป็นตัวกด ทำไมถึงต้องมีตัวกดผมไม่ได้บอกทำไมต้องมีตัวกด ตัวกดนี้ช่วยอะไรครับ นานาลองง่ายๆครับนานาลองหมักหัวเหยื่อหรือว่าหัวเชื้อ ที่อ่าผมโพสต์ไว้คลิป หน้าหน้านี้ แล้วทีนี้พอถึงเวลาหรือว่าถ้าเรารีบๆหน่อยเราก็ซื้อของเจ้าไหนก็ได้ครับ ลองเอาขนมปังแยมโล แล้วก็ ถ้าใครชอบใส่กากมะพร้าวก็ใส่กากมะพร้าวเข้าไปครับ แล้วทีนี้เราใส่อะไรต่อก็คือเราเอาหัวเหยื่อหรือหัวเหยื่อที่เขาที่เราเขาเขาหมักหรือว่าเราหมักแล้ว เอามาผสม ใส่กับตัวที่ตัวนี้ที่เราจะตก พอใส่เข้าไปแล้วแล้วก็เอาทำอีกชุดหนึ่งนะนะถ้าว่า นะนะอยากลองว่าทำไมต้องมีตัวกด เราลองได้ครับเพราะว่า อันนึงใส่อันนึงไม่ใส่แล้วลองไปตก ตัวไหนมันจะกินดีกว่ากันก็คือตัวไหนมันจะกดปลาอยู่กว่ากันนะครับ เพราะว่าตามหลักการผมไปลองกับพ่อมาหลายรอบคือตัวใส่กับไม่ใส่ ปลามันกินตัวใส่นะครับเพราะว่าเรามีตัวกดคือเหมือนมีสารเสพติดคนมันยังต้อง มีที่ติดบางครั้งบางคนก็ติดเหล้าติดอะไรอย่างนี้ เราใช้ได้เหมือนกันนะครับหลักการก็จะคล้ายๆกัน คนกับปลาคล้ายๆกันนะครับหลักการเขาก็จะคล้ายๆกัน เราจะบอกว่าเราใส่อะไรก็ได้ปลาก็กิน มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าโอเคใช่ครับใส่อะไรก็ได้ปลาก็กินแต่ จะดีกว่าไหมถ้าเราเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ปลาเราก็จะสูงมากขึ้น ในที่นี้ ทีนี้อ้าวมาข้อสี่เนาะตัวดันตัวดันผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ กากมะพร้าว ลำคั่วพวกนี้เป็นตัวดันเหตุผลที่ต้องดันบางครั้ง เหยื่อเราต้องการปลาให้เข้าถึงเร็ว ให้มันลุมเข้ามาเร็ว บางครั้ง ใช้ตัวดันดันก็คือเรียกมันเรียกปลาได้ง่ายกว่าก็คือใช้ดันคือเป็นการกระตุ้นปลาให้เข้ามา แต่ถ้าใส่มากเกินไปปลาที่เราอยากตกเราอาจจะไม่ได้ โอเควันนี้ก็ผมก็มาไล่สี่ข้อให้ฟังก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอทำเหยื่อผมจะทำการ อีกเที่ยวหนึ่งเพราะว่าบางเจ้าหรือบางท่านที่อยู่ใน ลูกเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube ที่ดูอยู่นะครับเพราะว่า บางคนอยู่นอกพื้นที่ไม่ใช่ชลบุรีไม่ใช่ระยองจะหาของตกปลามันจะหาแถวแบบโซนผมไม่ได้ ผมจะทำเป็นเอ่อ เป็นแบบเป็นเซตกลางให้ น้าเอาไปตกที่ไหนก็ได้ ก็คือเป็นตัวส่วนผสมหาได้ง่ายๆตามบ้านของน้าตามพื้นที่ของน้า เพราะว่าบางครั้ง ทางผมมันเยอะทางน้ามันน้อย ไม่ใส่ไม่ได้ไหม ได้บางครั้งได้ครับถ้าเราหาวัตถุดิบที่ว่าใกล้เคียงกับสี่หลักข้อนี้ได้ทำเหยื่อให้มันมีสี่หลักข้อที่ผมออกบอกไปก็คือตัวเร่งตัวกินตัวกดแล้วก็ตัวดัน มีสี่ข้อนี้เราก็ทำเหยื่อตกได้ครับแต่ทีนี้ เรื่องวัตถุดิบผมจะไปทำวิดีโอให้มันเป็นเซตกลางให้ครับก็คือว่าน้าไปตกที่ไหนก็ยังพอได้ ไม่ได้ใส่จนถึงเหมือนพวกผมพวกผมจะใส่กันเยอะครับโซนชลบุรีระยองใส่กันเยอะมากครับเราอย่าไปซีเรียสว่า ถ้าไม่ใส่ถึงเขาไม่กิน อ่าตัวนี้ไม่เป็นไรครับเราจะหาเซตกลางให้ พอได้เซตกลางนะอยากจะหาตัวไหนแต่งเพิ่มหรือทำอย่างไรเพิ่มปรุงให้มันเนียนกว่าเก่าน้าหาของที่บ้านน้าได้ครับ โอเคครับวันนี้ผมมาสี่ข้อวิดีโอต่อไปเดี๋ยวผมทำเซตกลางให้นะโอเควันนี้ผมสวัสดีครับ ชุดอาจจะไม่ดีหรือว่าพูดบางครั้งก็ติดติดขัดขัดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ห้องตู้อัดไม่มีนะวันนี้เพราะว่าข้างนอกเสียงดังผมเลยขออนุญาตเข้ามาอัดที่ในรถยนต์อาจจะภาพ อาจจะมืดๆหน่อย เสียงอาจจะเป็น ทึบๆหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ